ความเดิมตอนที่แล้ว คูเวยได้ร่วมมือกับเมย์ในการเข้าต่อสู้กับทีมแมกมาที่ถ้ำน้ำตก เพื่อช่วยเหลือตัวของศาสตราจารย์คอสโม หลังจากนั้นคูเวยก็จะเดินทางต่อและเข้าขัดขวางแผนการของทีมแมกมาที่ต้องการจะปลุกตัวของโปเกมอนในตำนานขึ้นมาบนยอดของภูเขาไฟ และได้เข้าต่อสู้กับหัวหน้าทีมแมกมาอย่างแม็กซี่และเอาชนะมาได้ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กันในเกมโปเกมอน ก็มาต่อในเรื่องกันเลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ย ผมขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงที่ได้เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ เอาละเราไปในเรื่องต่อกันเลยดีกว่า หลังจากที่ตัวของคู่เวยสามารถเอาชนะทีมแมกมาได้แล้ว ตัวของคู่เวยก็จะเดินทางลงจากภูเขาไฟ แต่ครั้งนี้จะไม่ได้ลงทางเคเบิลเหมือนขาขึ้น จะเดินลงโดยการกระโดดลงจากเขาทีละนิดทีละนิด ระหว่างทางก็จะมีแวะตีผู้คนบ้าง ตรงนี้ก็ขอไม่ถ่ายให้ดูแล้วกันเพราะว่ามันจะซ้ำเดิม ก็หลังจากที่ลงมาจากภูเขาก็จะมาถึงที่เมือง
Leverage.
สำหรับเมืองนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก เมื่อมาถึงก็จะเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์เพื่อรักษาโปเกมอนก่อน แล้วก็จำได้ว่าจะมีคนแก่คนหนึ่งนี่แหละ ที่ให้ไข่โปเกมอน ก็ไปคุยแล้วก็รับไข่โปเกมอนมา จากนั้นก็จะเข้าสู้กับยิมในเมืองนี้เลย สำหรับยิมในเมืองนี้มันจะเป็นยิมที่ใช้โปเกมอนธาตุไฟ จากการเตรียมการมาอย่างดีของคนเล่น จะนำตัวของไลลอนออกมาสู้ในยิมนี้ สำหรับปริศนาหรือว่ากลไกในยิมนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากภาคเก่าไปเยอะเลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกตาแปลกใจคนเล่นอีกแล้ว เป็นอะไรที่ดีต่อใจที่ได้เห็นอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็เหล่าเทรนเนอร์ที่อยู่ในยิมนี้ก็เป็นตามคอนเซปต์เดิมก็คือจะท้าสู้ทุกคน แต่ก็คงจะไม่ได้ตัดให้ดูแล้วนะ เพราะว่ามันน่าจะยาว เพราะว่าทุกคนมันเป็นแหล่ง EXP นั่นแหละ แล้วก็ทำให้ตัวไลลอนเก่งขึ้นด้วย ก็ข้ามไปตอนที่สู้กับหัวหน้ายิมเลยแล้วกัน จริงๆแล้วตัวหัวหน้ายิมนี้น่ารักนะ แต่ว่าบทสนทนานี่เหมือนเธอจะพยายามตะโกน แล้วก็ปั้นหน้าโมเดลมาตลกดี แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าน่ารักอยู่ ก็จะมีการพูดคุยก่อนสู้กันเป็นเรื่องธรรมดา สำหรับหัวหน้ายิมไฟชื่อเฟนาลี่ ก็เข้าไปดูการต่อสู้กันเลยดีกว่า ส่วนโปเกมอนที่หัวหน้ายิมไฟใช้ก็ต้องเป็นธาตุไฟอยู่แล้ว ไม่งั้นจะชื่อยิมไฟได้ยังไง ตัวแรกจะเป็นตัวของซูมา ส่วนฝั่งของคู่เวยก็จะใช้ตัวของไลลอนในการต่อสู้ เนื่องจากตัวของไลลอนมีเลเวลที่สูงกว่าตัวของหัวหน้ายิมเยอะเลย ก็เลยทำให้การโจมตีในท่าล็อกโทเนี่ย ซึ่งเป็นท่าที่ชนะทางสายไฟอยู่แล้ว ทีเดียวก็เลยชนะเลย ตัวที่2จะเป็นตัวของมิวมา ตัวนี้ตอนแรกโดน Iron Head ไปก่อน แล้วมันขึ้นว่ามันไม่ได้แพ้ธาตุเหล็ก ก็เลยเปลี่ยนไปใช้ล็อกโคเหมือนเดิม แล้วก็จัดการไปได้ สำหรับตัวที่3จะเป็นตัวของทอข้อ จริงๆตัวนี้ มันจะเป็นเต่าไฟที่พลังป้องกันสูงมาก การโจมตีประเภทกายภาพอ่ะมันจะโจมตีไม่เข้า แต่ก็อย่างที่บอกว่าคนเล่นเตรียมแผนมาอย่างดีแล้ว เพราะว่าตัวของเลลอนเนี่ยมันมี skill ธาตุหินไง ซึ่งมันสามารถเอาชนะธาตุไฟได้ แถมยังเป็นท่าสายเวทที่โจมตีตัวของทอข้อเข้าอย่างง่ายดายเพราะว่าทอข้อป้องกันแค่กายภาพ เลยใช้การโจมตีหินที่แรงที่สุดที่ตัวไลลอนมี ก็คือท่า Rock Slide แต่ก็อย่างที่บอกตัวทอข้อถึกจริงๆ โดน Rock Slide ไปทีเดียวยังไม่ตาย ก็เลยจัดท่า Rock Slide ครั้งที่2ใส่เข้าไปเต็มข้อ ก็ชนะผ่านยิมไฟมาได้ หลังจากที่เอาชนะหัวหน้ายิมมาได้ ก็จะมอบเข็มกลัดธาตุไฟให้กับตัวของคู่โวย และก็สามารถใช้ท่า Strength หรือท่าดันหินได้แล้วในรอบนี้ และก็ยังมอบท่า TM ที่ 50 ให้กับตัวของคู่โวยด้วย ชื่อท่าว่า Overheat แล้วก็บอกคุณสมบัติของท่า Overheat ให้ฟัง ว่าท่า Overheat จะปล่อยไฟทำ damage ทุกตัว ถ้าเกิดแบบ tag team ก็คือโดนทีมตัวเองด้วย เป็น damage รุนแรง damage ไฟรุนแรง แต่หลังจากที่ใช้ท่านี้แล้วมันจะทำให้การโจมตีธาตุของโปเกมอนตัวนั้นลดลง มีการเตือนด้วยว่าอย่าใช้บ่อยแล้วกัน หลังจากเคลียร์ยิมไฟได้เรียบร้อยแล้ว ตัวของคู่เวยก็จะเดินออกจากยิมมา และก็ได้พบเจอกับเมย์ เมย์ก็จะเข้ามาทักทายว่าได้เจอกับเราครั้งสุดท้ายคือตอนที่สู้กับกลุ่มคนประหลาดก็คือทีมแมกมานั่นแหละ หลังจากนั้นเธอก็เป็นห่วงว่าเราจะปลอดภัยดีหรือเปล่า เมย์ก็จะตกใจครั้งที่เราไปต่อสู้กับทีมแมกมาก็คือตอนที่อยู่บนภูเขาไฟนั่นแหละ แล้วก็รู้ได้ว่าเราเอาชนะมาได้ หลังจากนั้นตัวของเมย์ก็จะมอบไอเทมอย่าง Go Goggles มันก็คือแว่นตากันทรายนั่นแหละ ทำให้ตัวละครของคู่เวยสามารถเดินฝ่าพายุทะเลทรายได้แล้ว และรู้ได้ว่าตัวของคู่เวยมีเข็มกลัดไฟ ก็แปลว่าตัวของคู่เวยสามารถเอาชนะเฟเนลี่มาได้ ก็เลยคุยว่าคนต่อไปที่ตัวของคู่เวยจะต้องสู้ด้วยก็คือพ่อของคู่เวยหรือตัวของนอร์แมสนั่นเองที่เมืองเพนตาเบิร์ดตัวของเมย์ก็เลยถามว่าจะไปเมืองเพนตาเบิร์ดด้วยกันไหม แน่นอนเมื่อก่อนไม่มีมันคือการ fast travel ก็เลยเลือกไปด้วย ตอบ yes นั่นเอง แล้วก็ warp กลับมาที่เมืองเพนตาเบิร์ดอย่างเร็ว ภาคนี้นี่มันก็ดีอยู่นะเนี่ย เมย์ก็จะเชียร์ให้เราเอาชนะยิมให้ได้ ก่อนที่จะลากันตรงนี้ และแน่นอนเมื่อมาถึงแล้วคู่เวยก็เข้าไปสู้กับยิมเลย สู้2ยิมติดเลยเป็นยังไงล่ะสำหรับยิมที่เมืองเพนตาเบิร์ดเนี่ยมันจะเป็นยิมของโปเกมอนสาย normal ก็คือพวกโปเกมอนที่ไม่มีธาตุนั่นเอง ตรงนี้คนเล่นรู้อยู่แล้วว่าไอ้โปเกมอนสาย normal เนี่ยปกติมันจะเป็นท่าโจมตี normal มันจะเป็นท่าโจมตีประเภทกายภาพ ก็เลยเตรียมแผนรับมือในการปั้นตัวไอ้ชาดินจาตัวแมลงสีเหลืองๆอ่ะข้อดีของไอ้ตัวชาดินจานี่มันคือมันเป็นโปเกมอนผี และโปเกมอนผีมันมีความสามารถคือ มันจะไม่ได้รับการโจมตีประเภทกายภาพ ก็คือการโจมตีกายภาพจะไม่มีทางโดนโปเกมอนผีได้ เป็นไง ความคิดดีปะล่ะ พอลองไปสู้จริงเท่านั้นแหละ ก็ว่า เอ๊ะ ทำไม skill เราก็ใช้ใส่มันไม่ได้ คนแรกไม่เท่าไหร่ คนที่สองก็ยังเหมือนเดิมอยู่ เอ๊ะทำไม skill เราก็ใช้ใส่มันไม่ได้ skill มันก็ใช้ใส่เราไม่ได้ ก็เลยไปเปิดตารางโปเกมอนดู แล้วก็ได้พบกับความจริงว่าโปเกมอนสาย normal เนี่ยโจมตีโปเกมอนผีไม่เข้าก็จริง ส่วนโปเกมอนผีเนี่ยก็ตีโปเกมอนสาย normal ไม่เข้าเหมือนกัน เอ้าชิบหายแล้ว อุตส่าห์วางแผนไว้ กลายเป็นว่าตีกันไม่เข้าเฉย ก็เลยต้องเปลี่ยนไปใช้แผน 2 ด้วยความเร่งรีบ ก็คือคิดสดหน้างานนั่นแหละโดยการนำตัวของไก่นักสู้โปเกมอนหลักธาตุไฟนั่นแหละ ออกมาใช้ในการต่อสู้ เพราะว่าโปเกมอนสาย normal เนี่ยมันดันแพ้โปเกมอนสาย fighter และตัวของโปเกมอนไก่หลักธาตุไฟเรียกครบทุกฉายาเลย มันมีท่า double kick ที่เป็นสาย fighter ทีนี้ก็สามารถจัดการเทรนเนอร์ในยิมนี้ได้ ก็จะข้ามไปเลยแล้วกัน ไปเจอที่หัวหน้ายิม หรือก็คือตัวของพ่อของคู่โวยนั่นแหละ ก่อนสู้ก็จะมีการพูดคุยกันเป็นเรื่องธรรมดา ตัวของพ่อก็บอกว่าถึงเป็นลูกก็ไม่ออมมือให้หรอก เพราะการต่อสู้ก็คือการต่อสู้ไปเลยสู้เลย โปเกมอนตัวแรกของนอร์แมสจะเป็นเซคิง ตัวนี้จะเป็นโปเกมอนร่าง 3 ของตัวสล็อตอ่ะ มันมีข้อดีคือ stat ของมันอ่ะดีจริงๆ ดีแบบดีที่สุดเลย ดีที่สุดในเกมแล้วมั้ง แต่มันมีข้อเสียคือมันเป็นโปเกมอนขี้เกียจ มันจะตี1 turn แล้วมันก็จะหยุด1 turn ตี1 turn หยุด1 turn ก็คือตี turn เว้น turn นั่นแหละ แต่ตีแรง แต่ถึงแม้จะเก่งแค่ไหน ก็ยังต้องแพ้ต่อเลเวลที่ห่างกันโคตรๆ ก็เจอท่า double kick ไปจบตัวแรก ตัวที่ 2 จะเป็นตัวของวิกเกอร์ลอตตัวนี้ก็จะเป็นร่าง 2 นั่นแหละ ของไอตัวลิงอ่ะ ตัวนี้ก็ stat ถือว่ากลางๆสมดุล แล้วมันก็ตี ตัวนี้ก็จะตีได้ปกติ ตีทุก turn ไม่เหมือนตัวก่อน ก็จะเป็นลิงข้าง เรียกว่าลิงข้างก็ไม่ได้เรียกลิงธรรมดาก็ได้อะก็เหมือนเดิม ด้วยการที่มันเป็นร่าง2 stat ไม่ดีเท่าร่าง 3 แถมเลเวลก็ห่างกันโคตร ก็ double kick ไปก็จบ ส่วนตัวที่ 3 ก็จะเป็นเซคิงเหมือนเดิม แค่เลเวลสูงกว่าตัวแรก ก็เจอ double kick ไปก็จบเหมือนเดิม เพราะว่าเวลห่างกันโคตรๆ เมื่อเอาชนะนอร์แมดมาได้ นอร์แมดก็จะให้ เข็มกลัดยิม normal กับตัวของคู่โวย และได้มอบท่า TM ที่ 67 มาให้ ชื่อท่า Lethality ก็คุณสมบัติคือมันเป็นท่าที่ใช้ฟื้นเลือดนั่นแหละ หลังจากนั้นตัวของนอร์แมดก็จะชวนคู่โวย ออกไปคุยกันด้านนอกยิม และได้พบเจอกับตัวของเวลลี่เข้าพอดี ก็จะเป็นการพูดคุยทั่วไปของคนที่ไม่ได้เจอกันนาน ก่อนที่ชายเสื้อฟ้าที่อยู่ข้างหลัง จะแนะนำตัวว่าเขาคือพ่อของเวลลี่ แล้วก็ขอบคุณมากที่ตัวของนอร์แมดแล้วก็คู่เวยช่วยเวลลี่ ในวันแรกตั้งแต่วันแรกที่จับโปเกมอน เลยได้มอบของรางวัลให้ก็คือท่า HM ที่ 3 ท่า Surf นั่นเอง จากนั้นตัวของ นอร์แมสก็จะหันมาบอกคู่เวยว่าให้ไปทางตะวันออกผ่านถนน 118 จะพบเจอกับเทรนเนอร์ที่เก่งขึ้นอีก ตัวของเวลลี่ก็เลยเสนอว่าจะเดินทางไปด้วยกันไหม ส่วนนอร์แมสก็ได้บอกกับคู่เวยว่าโอ้อย่าลืม ไปที่เมืองลิตเทิลรูทไปหาแม่บ้าง ถ้ามีเวลาก็เป็นการจบการสนทนา จากนั้นเวลลี่และคู่เวยก็จะออกเดินทางกันต่อ ก็จะมีฉากสนทนาเล็กๆน้อยๆของตัวพ่อเวลลี่และนอร์แมสพ่อของคู่เวยก็คือลูกๆของเราโตแล้วไม่ใช่เด็กน้อยอีกต่อไปแล้วประมาณนี้ เดินมาได้สักนิดเวลลี่ก็จะหันมาคุยกับเราว่าถนน 118 เนี่ยมันเป็นทิศตะวันออกของเมืองมิลวิลเลจจะไปด้วยกันใช่ไหมแน่นอนไปอยู่แล้ว fast travel เร็วออกใครก็ชอบ เวลลี่ก็จะมาส่งตัวของคู่เวยถึงหน้าทางออกเลย หน้าทางออกไปถนน 118 เลย ก่อนที่จะแยกย้ายกันตรงนี้ การเดินทางข้ามถนน 118 มันเป็น แม่น้ำนะ มันเป็นทะเลแล้วมั้ง ก็ต้องใช้ท่าเซิร์ฟ ก็เลยทำการสอนท่าเซิร์ฟให้กับตัวของอาซูมาริว ตัวกลมๆฟ้าๆที่อยู่ในทีมอ่ะ แล้วก็ว่ายน้ำข้ามไป จริงๆก็พบเจอเทรนเนอร์ระหว่างทางด้วย ก็สู้ไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรเด่น เมื่อข้ามน้ำไปเสร็จก็จะเจอกับนักข่าว แหล่งฟาร์ม EXP ชั้นดีนั่นแหละ ก็สู้เลย ก็จะเอาชนะนักข่าวมาได้ แต่ครั้งนี้ก็ขี้เกียจพิมพ์ข้อความใหม่แล้วก็เลยเอาข้อความเดิมนั่นแหละ เมื่อเดินต่อไปก็จะเจอกับสตีเว่น ซึ่งสตีเว่นก็ประมาณว่าอ้าวทักทายเรารู้จักกันเหรอ แล้วก็ คนที่เคยเจอกันในถ้ำเหรอ อ๋อ นึกออกแล้วคู่โวยนั่นเอง การพูดคุยครั้งนี้ก็จะเป็นการถามไถ่ถึงความชอบของโปเกมอน จากนั้นก็จะลากันแล้ว แต่ในขณะที่สตีเว่นกำลังเดินไป ก็จะเกิดอีเวนต์มีเสียงร้องของโปเกมอนดังขึ้นมา โปเกมอนตัวนั้นก็คือลาติอัส บอกเลยว่าอันนี้เป็นของใหม่สุดๆ อารมณ์คนเล่นครั้งแรกก็คือ เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย สตีเว่นคิดว่าเสียงร้องนี้เป็นเสียงร้อง ขอความช่วยเหลือของลาติอัส ก็เลยชวนตัวของคู่เวยให้เดินทางไปด้วยกัน ตัวของลาติอัสได้พาคู่เวยและสตีเว่นมายังเกาะลับ เรียกเกาะลับได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เมื่อมาถึงสตีเว่นก็จะรู้สึกแปลกๆ เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังเดินอยู่ในความฝันไม่ก็ภาพลวงตาเลยอะไรประมาณนี้ และตัวของสตีเว่นก็ได้หันมาบอกกับตัวคู่เวยว่า เขาเคยได้ยินนิทานมาหนึ่งเรื่อง เรื่องของโปเกมอน2ตัวที่อาศัยอยู่บนเกาะ ที่คอยปกป้องความลับบางอย่างเกี่ยวกับ การพัฒนาร่างอันยอดเยี่ยมหรือที่เรียกว่าเมกาอีโว และก็สงสัยว่าอาจจะมีอันตรายบางอย่างอยู่ที่นี่ จึงได้ชวนตัวของคู่เวยในการเดินทางสำรวจเกาะ ก่อนที่ตัวของคู่เวยจะเดินเข้าไปในป่า ก็จะได้ยินเสียงบางอย่าง เมื่อเข้ามาในป่าก็จะเจอกับตัวของลาติออส ตัวของสตีเวนก็ได้ชมลาติออสถึงความสวยงาม โดยการชมของเขาก็คือการนำตัวของลาติออสไปเปรียบเทียบกับหิน เป็นการเปรียบเทียบที่ฟังดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ก่อนที่ทีมแมกมาจะตามมาข้างหลัง สตีเวนจึงเข้าใจเหตุการณ์ทันที สาเหตุที่ลาติออสเรียกตัวของคูเวยแล้วก็สตีเวนมาที่นี่ เพราะว่ารับรู้ได้ถึงการมาของทีมแมกมา ก็มีการแนะนำตัวผู้หญิงผมม่วงของทีมแมกมา ชื่อคอนทาเนีย อาจจะเป็นตัวเด่นก็ได้ บทสนทนาก็สรุปได้ประมาณว่าทีมแมกมาต้องการ ตัวของลาติออสแล้วก็หินเมกาสโตน ก็เลยถาม ว่าจะขวางทางเขาอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้จะมี choice ให้เลือก แต่คิดว่าไม่ว่าจะเลือก choice ไหนก็คงจะต้องสู้กันอยู่ดี ก็เลยสู้กันเลย การต่อสู้ก็จะเป็นการต่อสู้แบบ tag team ทางฝั่งของทีมแมกมาได้ใช้ตัวของคอฟฟิงกับแคมเมลัสส่วนตัวของคู่เวยได้ใช้คิดเดียที่ตอนแรกกะจะเอามาฟาร์มเวล ส่วนสตีเวนใช้ เมแท็กแน่นอนว่าตัวของคิดเลียที่กำลังจะเอามาฟาร์มเวล แสดงว่ามันยังไม่เก่งไง ก็เลยโดน ตีแล้วก็ตายไป ก็เลยคิดจะจบเรื่องนี้ด้วยความรวดเร็ว โดยการเอาตัวหลักอย่างไก่นักสู้ออกมาสู้ แน่นอนถ้าถึงมือของตัวไก่นักสู้ ก็คงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ก็เริ่มมาโดยการใช้ท่า double kick ใส่ตัวแคมมาลักไม่รอด ส่วนตัวคัฟฟิงเนี่ย ก็จะโดนตัวของสตีเวนตีแตกไป หลังจากจบการต่อสู้ แม้ตัวของคอนทาเนีย จะพูดบางอย่างแปลกๆ แต่สุดท้ายก็ยอมถอยกลับไป สตีเวนก็จะพูดชมประมาณว่า พวกเราสามารถปกป้องโปเกมอนมหัศจรรย์ตัวนี้ และก็หินเมกาสโตนได้ก่อนที่ตัวของลาติออสจะร้องหนึ่งที สตีเวนซึ่งไม่รู้ว่ามีความสามารถแปลโปเกมอนมาจากไหน ก็แปลมาเป็นข้อความได้ว่าเหมือนลาติออส จะชอบตัวของเรา และก็อยากจะร่วมเดินทางไปกับตัวของคู่โวย แล้วก็จะได้รับตัวของลาติออสมาเลย ฮะ รับง่ายอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้ก็คือความแปลกใหม่อีกอย่างหนึ่งนะเนี่ย อยู่ดีๆก็ได้ลาติออสโปเกมอนหายากมาเลย โอ้โห ภาคนี้ก็ยังดีอยู่ ของใหม่จัดๆ หลังจากนั้นสตีเวนก็จะมอบของหนึ่งชิ้นให้กับตัวของคู่โวย ของชิ้นนั้นคือกำไลเมกาสตีเวนก็จะบอกว่าโปเกมอนที่ถือหินเมกาเนี่ยจะสามารถจะได้รับพลังที่เพิ่มขึ้น ซึ่งมันไม่เหมือนกับการพัฒนาร่างทั่วไป มันจะถูกเรียกว่าเมกาอีโวก่อนที่ตัวของคู่โวยจะถามกับสตีเวนเรื่องของเมกาสโตนกับคีย์สโตน ซึ่งตัวของสตีเวนเองก็ ไม่ได้รู้จักเหมือนกัน แต่เชื่อว่า กำไลเมกาเนี่ยมันจะทำให้ตัวของคู่เวยเข้าใกล้คำตอบในสักวันหนึ่ง หลังจากนี้ตัวของคู่เวยและสตีเวนก็จะเดินทางกลับ โดยการไปหาลาติอัสให้ลาติอัสกลับมาส่งที่เดิม ก่อนที่จะลากันสตีเวนก็จะอวยพรให้กับตัวของคู่เวยอีกแล้ว ว่าตัวของคู่เวยน่าจะผ่านอุปสรรคในเส้นทาง 119 รวมถึง 40 ยิมได้อย่างไม่ยากเย็น และคิดว่าถ้าเจอกันครั้งหน้าตัวของคู่เวยน่าจะเก่งขึ้นกว่านี้อีก ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ละ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาละ